เริ่มแล้วยืนยันตัวตนใช้งานแอปพลิเคชันทางรัฐฟรี ผ่าน 7-Eleven ทุกสาขานะครับ เพียงใช้บัตรประจำตัวประชาชนเพียงใบเดียว สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้ก็เป็นข่าวแจ้งประชาสัมพันธ์นะครับ โดยรัฐบาลเนี่ยเขาได้เพิ่มช่องทางในการยืนยันตัวตน เพื่อที่จะให้ประชาชนเนี่ยสามารถที่จะเข้าถึงบริการของหน่วยงานภาครัฐ ทางแอปพลิเคชันทางรัฐ ก็เป็นการอำนวยความสะดวกในการยืนยันตัวตนนะครับ โดยคุณผู้ชมสามารถยืนยันผ่านเคาน์เตอร์เซอร์วิสร้าน 7-Eleven ได้ทุกสาขานะครับ ทีนี้ในรายละเอียดเนี่ยเป็นอย่างไรลองมาดูนะครับ สำหรับแอปพลิเคชันทางรัฐเนี่ยนะครับ ก็ได้รับการพัฒนาโดยสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัล องค์การมหาชน เป็นแอปพลิเคชันที่รวบรวมบริการออนไลน์ของหน่วยงานภาครัฐเนี่ยรวบรวมเอาไว้กว่า 68 บริการนะครับ สามารถที่จะตอบโจทย์ให้ บริการประชาชนที่ครอบคลุมทุกช่วงวัย อาทิเช่น บริการตรวจสอบสถานะสิทธิ์เงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิด บริการตรวจสอบผลคะแนน O-NET จากสถาบันทดสอบทางการศึกษาแห่งชาติ บริการตรวจ สอบเครดิตบูโร สิทธิประกันสังคม สิทธิการรักษาพยาบาล รวมถึงบริการตรวจสอบและเช็คยอดเงินสมทบชราภาพเป็นต้น โดยปัจจุบันเนี่ยประชาชนที่สนใจเนี่ยก็สามารถที่จะดาวน์โหลดแอปพลิเคชันทางรัฐ และก็ยืนยันตัวตนได้อย่างสะดวกรวดเร็ว ผ่าน 6 ช่องทางด้วยกัน ดังนี้ 1. แอปพลิเคชันทางรัฐ 2. ตู้บริการอเนกประสงค์ภาครัฐ 3. แอปพลิเคชันดีโดป้าของกรมการปกครอง 4. ตู้บุญเติม 5. เคาน์เตอร์ไปรษณีย์ไทย ยกเว้นไปรษณีย์อนุญาตและร้านไปรษณีย์ และช่องทางใหม่ 6. เคาน์เตอร์เซอร์วิสในร้าน 7-Eleven ทุกสาขานะครับ ซึ่งเขาก็มีกว่า 13,500 สาขา โดยคุณผู้ชมเนี่ยเพียงแต่ นำบัตรประจำตัวประชาชนไปเพียงใบเดียวนะครับ ซึ่งอย่างไรก็ดีนะครับ ความปลอดภัยเนี่ยก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับในเรื่องของข้อมูลต่างๆ เพราะฉะนั้นเนี่ย ด้านข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ย นะครับการใช้บริการประชาชนสามารถที่จะเข้าถึงข้อมูลส่วนบุคคลของตนเองที่จัดเก็บโดยหน่วยงานภาครัฐได้นะครับ เพราะฉะนั้นเขาจึงจำเป็นที่จะต้องมีการพิสูจน์ และก็ยืนยันตัวบุคคลผู้ใช้งาน เพื่อให้มั่นใจได้ว่าจะไม่มีการแอบอ้างชื่อเข้าไปขอรับบริการในแอปพลิเคชันทางรัฐ โดยบุคคลอื่นที่ไม่ใช่เจ้าของข้อมูลนะครับ โดยรัฐบาลเนี่ยเขาได้พัฒนาและเพิ่มช่องทางในการให้บริการพิสูจน์และยืนยันตัวตนมาอย่างต่อเนื่องนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย คุณผู้ชมสามารถที่จะยืนยันตัวตนนะครับ เพื่อให้เข้าเพื่อใช้บริการแอปพลิเคชันทางรัฐเนี่ยนะครับ โดยยืนยันตัวตนผ่านเคาน์เตอร์เซอร์วิสร้าน 7-Eleven ได้ทุกสาขาแล้วนะครับ เพียงแต่ว่าคุณผู้ชมเนี่ยจะต้องนำบัตรประจำตัวประชาชนไปใช้ในการยืนยันตัวตนด้วยนะ